วันนี้มาลอยหล่อมาก ก็จะมาแนะนำเกม PSP ที่เล่นบนโทรศัพท์สนุกสนุก ให้เด็กเล่นใน ram 4 หรือ ram 2 นะครับ มาดูกันมีสไปเดอร์แมน Assassin's Creed Dragon Ball Z Budokai นี่มีซูเปอร์ไซย่า4ด้วยนะ แล้วก็ซูเปอร์ไซย่าโกจิต้า โกจิต้าซูเปอร์ไซย่า4ร่างรวมของฟิวชั่นของเบจิต้ากับโงกุล เป็นซูเปอร์ไซย่า4GTA ภาคนี้ว่ายน้ำได้นิดหน่อย GTA Vice City Story ว่ายน้ำได้นิดหน่อย มวยปล้ำ WWE อันนี้สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด สโนว์บอร์ด อะไรสักอย่างน่าเรียกว่าสโนว์บอร์ด นี่ Tomb Raider ภาพก็ค่อนข้าง กึ่งดีกึ่งไม่ดีแล้วเนี่ยตามสมัย PSP อะให้เด็กเล่นก็คงไม่อะไรมากหรอก เบนเทน เบนเทนภาคนี้ก็สนุกอยู่มีบอสตัวใหญ่ด้วยเห็นปะน่าจะสนุกนะผมว่า ใน Crash Tag Team Racing มีใน PS2 สนุกมากเกมนี้ แบบ มันจะเป็นเราขับรถแข่งกันแล้วสามารถรถมันรวมร่างกันได้อะอีกคนนึงยิงแล้วก็อีกคนนึงก็ทำหน้าที่ขับ อันนี้ Lord Arcana มั้งน่าจะเป็นเกม MMO ไม่ใช่ MMO อะไรนะ Adventure ผจญภัย Action Adventure นี่ Dragon Ball แบบ 2D อันนี้เป็นซามูไรเคนชิน ใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ก็ ซามูไรพเนจร ดาบหมัดสองกระแทก ดาบล่องนภา นี้เป็นเกมยิงบน PSP Call of Duty to the Road อะไรสักอย่างนี่แหละหมดแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ